ดูนั่ง
เออแล้วเป็นไงการ์ตูนเปื่อยไหม
มันตาน้ำมันเทน้ำ
เทน้ำใส่เหรอ
เทน้ำใส่เอาทิชชู่มาเลย
เอาทิชชู่มาเลยแล้วเป็นไงบ้างคะเนี้ย
มากลางทางเราไม่มาดูแล้ว
โอ้ย เห็นไหมไปเอากระดิ่งมาให้พ่อใช้หน่อยไปเอากระดิ่งมาที่กระดิ่งมาเมื่อกี้พ่อจะขายของนะลูกนะ มาขายของช่วยพ่อไหม ยังบ่ทันนอนพี่น้อง ยาสีฟัน200 บาท2 กล่อง350 บาท ฟรีค่าจัดส่ง อันนี้เป็นโปรแบบคิดแล้วขายเลย โปรแบบคิดแล้วขายเลย ขอบคุณครับน้องพลอย น้องพลอยมากดให้พ่อหน่อยได้ไหม เวลาพ่อพูดแล้วน้องหนูก็กดได้ไหมโอเคหนูกดนะ โอเค ครีมอาบน้ำ2แชมพู1ค่ะกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับบอกคุณย่าคุณยายกดลิงก์บอกก่อน คุณย่า คุณยาย พี่ๆ กดลิงก์ ที่ปักหมุด
ที่จะบอก
เลยนะคะ
เลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดนะถ้าซื้อครบ ซื้อหลายๆอย่างรวมกันเนี่ยจะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับใครฟังไม่ทันก็สามารถสอบถามแอดมินได้ครับผม สามารถสอบถามแอดมินได้นะครับ 2,600 ท่านกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับผมบ่มีเวียกมื้อนี้ผมบ่มีรายได้เมียไปเฮ็ดงานผู้เดียว <laughs> นะฮะช่วงปิดวงปกติผมก็จะไปคอนเสิร์ตกับแอนแต่ว่าปีนี้คือผมก็หยุดนะครับผมหยุดเพราะว่า โรงแรมก็จะใกล้เสร็จแล้วนะครับห้องประชุมต้องมาเซตระบบต้องมาดูคาเฟ่ต้องมาดูสวนและต้องมีงานอื่นๆอีกนะครับทั้งขายบ้านขายตึกขายที่ดินผมกับแอนก็เลยว่าพี่คือพี่ไม่ต้องรับคอนเสิร์ตก็ได้แต่คือด้วยความว่าเฮาได้เฮ็ดงานทุกมื้อเนาะได้หาเงินทุกมื้อพอหยุดจริงๆมันก็รู้สึกไม่ดีอ่ะเหมือนไม่มีคุณค่า เรากับเมียก็ไปเฮ็ดงานผู้เดียวจังซี่เฮาก็รู้สึกว่าเออเราต้องทำมาหากินช่วยกันนะ ผมก็บ่เคยเป็นจังซี่เนาะนะครับปกติก็จะไปด้วยกันช่วงปิดวงแบบนี้นะครับก็เลยมื้อนี้ขายของกันนะสิมีคนอุดหนุนบ่ สั่งพรุ่งนี้ทันไหมครับอ๋อโปรนี้ขอถึงเที่ยงคืนวันนี้นะครับเพราะว่าคือเดี๋ยวมันจะ <laughs> เดี๋ยวมันกำไรมันเสียหายนะเดือนหนึ่งผมจะมาจัดโปรโมชั่นแบบนี้2 ครั้งนะครับปกติแต่ว่าถ้าใครแบบซื้อราคาปกติก็สามารถซื้อได้ทุกวันนะที่เพจ Boss Care ตามลิงก์ที่ปักหมุดนี้เลย นะครับยาสี